สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับ ผมบุญเติม หลอยที่นี่ซี่ที่อื่นครับ
สวัสดีครับ ว่าว่าช็อกโกแลตครับ
หายหน้าหายตาไปนานเลยนะบุญเติม
ยังอยู่ไม่หายไปไหนเลย เออ
มื้อนี้เฮาสิมากินหลังจากที่มันมีกระแส โอ้ เยอะแยะ FC เพิ่นก็ขอมาหลายครับ ตั้งแต่กี้เฮาไปกินอะไรนะ หมึกช็อตดิ้นดึบๆ
หมึกช็อต
มื้อนี้เมนูพิศวงของเฮาก็คืออึ่งช็อตครับพี่น้อง อึ่งช็อต อะไร ฮะ
อู้ แกนะ โอ้โห
เอา อ่ะ อึ่งช็อตพี่น้องนี่
กิน
แปลมาได้ใส่ว่าอึ่ง
เวลาดื่มอย่าไปดมนะหมอให้
ไปจับมันนำสระพ่อครับ
สระบ่ยังวัดอีกแล้ว
ครับ
เอามาพี่น้องมา มื้อนี้ตาม FC พี่น้องเพิ่นขอมาผมก็จัดให้พี่น้อง อึ่งช็อต อันนี้บ่แม่นอึ่งช็อตเด้อ วันโบก มาพี่น้อง นี่เฮาก็สิน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาก็มีจังซี่แหละนี่ นี่ ตักใส่ลงไป นี่อึ่งช็อตของเฮา เฮาได้ต้มสุกแล้วนะครับ <laughs> นี่ เท เอาใส่ว่า เอาใส่ นี่ นี่แหละพี่น้องเฮา นี่อึ่งช็อตขาสีฟ้าเกเร เฮาต้มมาแล้วเนาะครับ อึ่งเฮาต้มมาแล้ว ต้มมาแล้ว โอ้ อย่าแล่นมาทางนี้เด้อ เดี๋ยวถืกหมาช็อตเด้อ จังหวะนี้ นี่ โอ้ พี่น้อง สุดยอดพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งพี่น้อง ตอนกินนะพี่น้อง สุดยอดเลย อึ่งช็อตเมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
ปึ๊บ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อึ่งช็อตบ้านเฮา นี่ เป็นไงว่า กินเป็นบ่
เป็นครับ
บุญเติมเคยกินไหม
ไม่เคยกินนาทีนี่ครั้งแรก
เหรอ ครั้งแรกเหรอ
ใช่ ถ้าหม่อมแม่รู้สมกิวตายหาเนี่ย
ตายแล้ว <laughs> หลายคนอาจจะถามหาบุญเติมเนาะพี่น้อง บุญเติมกับมีช่องเขา บุญเติมหลอยสี Channel
ยังอยู่กับเฮียตั้มเหมือนเดิมครับ
แฟนเพจ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ต้องอยู่หรอก
<laughs>
ล้อเล่นเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง บัดนี้มา อาหารอีสานบ้านเฮามันต้องคู่กับอันนี้ พี่น้อง เอาว่า กินโชว์เพิ่นก่อนคำหนึ่งบักละ ยำมาพี่ เพิ่นบ่เห็น ยำมาพี่ ยำเข้ามาพี่ เออ คำโอ
อื้อหืออึ่งกินอึ่ง
เป็นไง
<laughs>
เป็นไงบ้า
แล้วครับ
มาพี่น้องมาลุยบาดนี้เฮา ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ
เออโอ้
โอ้โห
ขอโทษครับอิ่มแล้ว
มาพี่น้องอึ่งช็อต สุดยอดเลยอยากกินลิ้นเอา
อยากเมาลิ้นเอง แล้วเลย
อู้มันดูดมันดูดมันดูด มันดูดคือปลาหมึก
อันนี้อึ่งนะไม่ใช่หมึก เอาแล้วอันนี้
แซ่บเลยอ่ะ
วางนี่เลย
สุดยอดพี่น้อง
มันกินไวน์ขาวไม่รู้ตอนนี้ มันต้องชิลกันนะ
แก้วห้อง
นี่
เป็นไงบ้าง
เผ็ดครับ
เผ็ด เฮ้ยเด็กหน่อยเผ็ด สุดยอดพี่น้อง หากินได้ยากเลยเนี่ย แต่ว่ากันอยากให้ดีอย่าไปเอาแมงเมาออกเลยพี่น้อง ใส่ให้เต็มคำเลย โซ่พี่น้องเพิ่น บ๊อบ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 ดูดแล้วมันดูดแล้วพี่น้องมันดูดแล้ว
<laughs>
แซ่บเฉย
อือหือ
ว่าเผ็ดเว้ย
ว่าไปว่าแล้วผมต้องเผ็ดเลย
เนาะ อันนี้เขาเอาไปต้มก่อนนะพี่น้องไม่ได้กินดิบเด้อพี่น้อง เอาไปต้ม ต้มเสร็จเขาก็เอามาย่างพี่น้องแวะแมงเมาออก บ่ได้แวะออกแมงเมาเต็มปากบุญเติมเลยตัวหนึ่ง
ถึงว่าไม่อันนี้มันจัง
นะ
มันไม่ขมมันมากเลย
สุดยอดพี่น้อง อย่าไปกินตัวใหญ่คือปลาหมึกอะครับตัวใหญ่มันสิหยาบ นี่มาว่ามาเอาวะ เห็นมาแวะออกพี่น้อง ยศติงๆเนี่ยอย่ามาให้เพิ่นเห็นน้ำที่ โอ้ขอโทษเด้อมันเชี่ยงกันแน่จังหน่อย
สำลักอึ่งนะ
แล้วมาบุญเติม
โอ้ยแซ่บเนี้ยยอมมาแม่ด่าก็โอเคนะ
เทมาก่อน
เนาะ
มาก่อน เป็นไงวะ มันเป็นยังไงพี่น้องเพิ่นเบิ่ง
แซ่บครับ
อย่าไปเสี่ยงกินเด้อให้เพิ่นเบิ่งนำ
อ๋อโอเคแล้วอ่ะหมดละ
เอาขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งนำนี่เป็นยังไง รสชาติกับปลาหมึก สงสัยสิมองแล้วได้3โบกเลย สุดยอดพี่น้องเอาไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเฮ็ดมาพี่น้อง นี่ เผ็ดแต่ก็แซ่บแซ่บบ่บ้า
ดูไม่น่าเผ็ดนะดูจากสี
คลิปต่อไป บุญเติมว่าสิเฮ็ดไอ้ ไก่น้อยช็อตว่าซั่น
ได้เหรอ
จับหัวจุ่มเลยนึกสิเอาเอียนช็อตบ่
ไม่ไหวหรอก ถ้าเป็นเขาเรียกไอ้เขียดอะเขาเรียกกบน้อยเหรอได้อยู่
บ่ต้องย่างเนี่ย
บอกมาก็ได้ไม่ย่างเนาะ
มาพี่น้อง ขามันเนาะ คือไอ้ มือคนเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง
อันนี้ไม่ได้แกล้งเผ็ดเผ็ดจริงนะเนี่ยดูจากสีไม่น่าเผ็ดนะ
ให้เขายังหรอวะ
เผ็ดครับ
ไม่ได้ตัวใหญ่ด้วยนะรอบนี้
สุดยอดพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่ง เดี๋ยวจะว่าผมบ่บอก เผ็ดป่ะ
อ๋อ แล้ว
แซ่บแต่เผ็ดพี่น้อง เอาบุญเติม สองตัว
เอาว่าไปตัวนึงไป
บ่เอาไอ้เอาใช่
เอาวะ
บอกครับ
ขาสีฟ้ากีเดเลยว่าบุญเติม สุดยอดเลย
เผ็ดสุดยอดเลยตอนนี้
เผ็ดแต่ก็แซ่บ
สีจืด
ของแท้เนาะ โอ้ยเบิดแล้ว สุดยอดเลยพี่น้องน้ำตาแตกเลย เบิ่งผมสิชำแหละแวะให้เบิ่ง สุดยอดพี่น้อง โอ้อยากกินเอียนจุบ้างแน่เนาะ เอียนช็อตไหมพี่น้อง อือหือ มันจะแซ่บเลย ลองกินมึงนะพี่น้อง เฮ็ดเบิ่ง
เผ็ด
เอามาต้ม เอามาต้มแล้วก็เอามาย่างพี่น้อง ต้มแล้วก็มาขูดยางมันออกมันจะเป็นอึ่งยางเนาะ แล้วก็ เอา ไปย่าง กับน้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอดพี่น้องเมนูนี่ ผมจะจัดให้ตามคำขอ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
เฮียใช้พริกอะไรตำเนี่ยใช้พริกอะไรตำเนี่ย ดูจากสีมันไม่น่าเผ็ดอ่ะ
มันหลอกลวง
หลอกมาก
สุดยอดเลย อ่ะพี่น้องมื้อนี้กับพ่อไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยนำเด้อครับอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานมื้อนี้ผมทีมงาน104กับก้าวเข้ามาสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน บ๊ายบาย